ค้าทัณฑ์บนประเภททั่วไปเป็นสิทธิประโยชน์ภาษีอากร อยู่ภายใต้การดูแลของกรมศุลกากร สินค้าสิ่งของที่นำเข้านั้น จะต้องชำระค่าภาษีอากร และอยู่ภายใต้การดูแลอารักขาของกรมศุลกากร อาจจะขออนุญาตทำการขนย้ายสินค้าหรือสิ่งของออกจากท่าเรือ สนามบิน หรือด่านศุลกากร ไปยังที่จัดเก็บคลังสินค้า ประเภททัณฑ์บนทั่วไป โดยยังไม่ต้องดำเนินพิธีการศุลกากร เพื่อชำระค่าอากรนำเข้า แต่เมื่อมีความพร้อมที่จะดำเนินพิธีการศุลกากร หรือชำระค่าอากรนำเข้า จึงไปดำเนินพิธีการศุลกากรนำเข้า เพื่อชำระค่าอากร หรือดำเนินพิธีการศุลกากร เพื่อส่งสินค้าไปยังต่างประเทศ ดังนั้น สินค้าของเราที่นำเข้าเก็บไว้ในคลังสินค้าทัณฑ์บนประเภททั่วไปนี้ จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ภาษีอากรในการยกเว้นหรือลดหย่อน แต่จะได้รับสิทธิประโยชน์ในการทยอยชำระค่าภาษีอากรนำเข้า และค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าเช่าคลัง รวมไปถึงความสะดวกรวดเร็วในการจัดส่งวัตถุดิบนั้นเข้าไปสู่ขบวนการผลิต